สวัสดีครับ เราจะ test ระบบปั๊มน้ำนะครับ อันนี้สองนิ้วสองแรงสองนิ้วสองแรงนะครับ ตัวนั้นสูงนะครับตัวนี้ก็พอๆกันนะครับ ก็เราแต่ยี่ห้อนะครับ อันนี้จะ test ระบบมอเตอร์ ดัดแปลงนะครับมอเตอร์ brushless เป็นมอเตอร์มิซูนะครับสิบห้าแรงนะครับดัดแปลงใหม่ เพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้เกี่ยวกับท่อพญานาคนะครับ สูบน้ำเข้านานะครับ เลยแปลงใหม่ใช้กับโซลาร์เซลล์ในประมาณหกแผงนะครับแผงละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับ ก็ อยู่ที่การต้องการนะครับ อันนี้ผมจะ test ระบบให้ดูนะครับว่ากินกระแสไฟฟ้า เอ ซี สองร้อยเนี่ยเท่าไหร่นะครับ รอบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมทำแค่พันวันรอบเองนะครับเพราะว่าเราต้องเอาแรงแรงบิดสูงนะครับ หนึ่งพันรอบนะครับ ตอนนี้ระบบจ่ายไฟเนี่ยเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ คนนี้ก็ราคาสูงนะครับ อันนี้ standby ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ กินอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม นะครับไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับไฟจ่าย มีมิเตอร์โดยหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ ก็สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับระบบสูบน้ำ ขอบคุณครับผม